สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ เป็นในส่วนของกิจกรรมมหาเวทนะครับผมโกโจนะครับ ก็คือน่าจะเป็นในส่วนของ Free Fire X มหาเวทนะครับผมนี่แพ็กโกโจซาโตรุนะครับแต่คือพี่ไม่เล่นแหละนะครับ แต่คุ้นชื่อแหละ ในส่วนของกิจกรรมในวันนี้เห็นบอกว่าน่าจะมีแบบชุดอะแพงนะครับ ไม่รู้มันแพงจริงหรือเปล่าการันตีอยู่ที่ 4,000 เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับผมคลิปนี้พี่ฝากกดไลค์ขอสัก50ไลค์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดตามแล้วไปดูคลิปพร้อมกันเลยไป let's go โอ้รวมพลคนใช้โกโจโจ อะไรก็ไม่รู้ นี่คืออะไรอ่ะทีมอะไรอ่ะ ชิอันนี้โย อัพโหลดไปดิ รอบนี้มันไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับพี่มาอ่านผ่านโทรศัพท์มันไม่ถ้าติดขัดยังไงก็ต้องขอไปด้วยนะครับเพราะแบบรอบนี้มันอัปเดตตอนกลางคืนตอนกลางวันเลยไงปกติมันเที่ยงคืน อัปเดตเวลานี้ก็ดีนะครับ พี่ยังไม่มีสักอันเลย น่าจะเป็นท่าทางนะครับสองท่าทางนี้มันยังล็อกอยู่นี่ท่าทางนี้ โอเคช่างมันเดี๋ยวไปดูกันในส่วนของกิจกรรมกันนะครับนี่
少し乱暴しようか。
โอ้หมุนครั้งแรกฟรี ขอดูช่วยหน่อยดิอันนี้โอสองอันนี้โอ มันมีอะไรบ้างอะการ์ดต่อสู้อุ้ยสวยว่ะ แล้วก็ เวลากำจัดมันก็จะเป็น รูปแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เวลากระโดด มันเป็นคล้ายๆกับชุดตำนานเลยนะครับเอาง่ายๆคือชุดตำนานเลยแหละแคปจอไว้ก่อน โทรศัพท์อ่ะเนาะ มีอะไรบ้างรางวัลอุ้ยท่าทาง อะไรเอ่ย ขอดูก่อน นานอยู่เหมือนกันนะครับเพราะแบบผ่านเน็ตไงโทรศัพท์เน็ต โทรศัพท์ ใช้เน็ตไม่ใช่ Wi-Fi ช้าชิบหายไม่คิดว่ามันจะมาตอนกลางวัน มันคือท่าอะไรขอดู แล้วก็อันนี้เป็นโอ้ยังไม่โหลดสักอันนึงเพราะมันเพิ่งอัพโหลดแผ่นใหม่มานะครับ รอไปก่อนนะครับผมรอ ไว้อยู่แหละนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็นี่ก็น่าจะเป็นกบแล้วมั้งกล่องสิ้นใจกบใช่ไหม เอากระเป๋าเหรอโอเค5โทเค็นหมุนครั้งแรกฟรีงั้นเอาฟรีก่อนเลย ฟรีฟรีฟรีอุ้ยได้บัตรส่วนลดมา ไปครับ10ครั้งอู้เอฟเฟกต์มันเท่ว่ะชอบว่ะเอฟเฟกต์ของมัน อันนี้คืออะไรบัตรส่วนลดหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะ ครั้งแรกคือยังไม่ได้เลยปกติคือครั้งแรกมันจะได้นะแต่ไม่ใช่หมด5โทเค็นอะคลิปนี้พี่ไม่มีเครื่องคิดเลขว่ะงั้นเดี๋ยวฝากคิดให้หน่อยแล้วกันนะครับว่าพี่หมดทั้งหมดกี่เพชรนะครับ ตอนแรกอะพี่สุ่มไป89เพชร ตอนนี้มีอยู่ 82,917 เพชรนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นสุ่มไป18คลิปฝากคิดให้หน่อยว่าพี่หมดกี่เพชรนะครับ ไม่ต้องแอนิเมชันและเสียเวลา
お前に任せてよかったよ。
บัตรมาไหมอู้นี่ไงโทเค็นมาได้หนึ่ง โอเคสวยไปก่อนไปต่อไปต่อครับ มันใช้ได้หมด5โทเค็นนะครับ ต่อ
お前に任せてよかったよ。
โกโจโจโลโลนี่ไง2อันแล้ว ลองดูว่ามันจะหมด เยอะหรือเปล่า น่าจะหมดไม่เยอะนะ 2-3 โทเค็นแรกอะแต่คือถ้าเป็น 4-5 นั่นแหละของแท้นะครับ ของเซโจบอกว่าของเซโจหมดไปประมาณ 4,200 กว่าเพชรแต่คือถ้าพี่หมดไป 2,000 เพชรนั้นก็น่าจะประมาณสัก 2,000 เพชร กว่า แต่ถ้าเป็นหมื่นแตกอะน่าจะแบบ
お前に任せてよかったよ。
4-5,000 อะ นี่ไงชิ้นที่3เฮ้ยมันก็ไม่ออกยากนะหรือมันออกยากชิ้นที่4ชิ้นที่5ว่ะ ลองดูนะครับ ต่อครับต่อ ของหมดไม่เยอะของหมดประมาณสัก 2,000 ไป มาน้องๆหมดกี่เพชรก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับส่วนตัวพี่ก็น่าจะไม่เกิน 2,000 เพชร ไม่เกิน 3,000 นะอาตีไปเลยไม่เกิน 3,000 นะครับ ชัวร์ๆเลยมา ตอนนี้ <laughs> พันกว่าแล้ว <laughs> พันกว่าแล้วอุ้ย
お前に任せてよかったよ。
ชิ้นที่4ชิ้นที่4ชิ้นที่4แล้วเลยอีกหนึ่งชิ้นในงบ900เพชรขออีกหนึ่งชิ้นในงบ900เพชรนะครับ ไปครับอีกหนึ่งเพชรเอ้ยหนึ่งเพชรที่ไหนอีกหนึ่งเพชรอีกหนึ่งชิ้นในงบ900เพชร600แล้ว เฮ้ย500แล้วมันก็ค่อยลดแล้วว่ะ4อุ้ย3เลยเหรอ2น่าจะอีกประมาณสักหนึ่งรอบละมั้ง1น่าจะได้อีกรอบหนึ่งไหม แป๊บนึงนะครับ114เร็วรอบนี้ โอเค 2,000 แล้วตอนนี้ 2,000 แล้วนะครับ ตอนนี้ 2,000 เพชรแล้ว น่าจะเกลือว่าแต่คือตอนนี้ยังไงมันก็เหลือแค่1โทเค็นนะครับเพราะแบบ ของช่องโจ้อะโจ้เกมมิ่งอะ 4,000 ของผมเพิ่งได้2,000 อันนี้เข้ารอบที่ 3,000 แหละ เชี่ยชิ้นสุดท้ายออกยากจังวะการันตีเลยเหรอ 4,000 อะ ใช่เหรอ อันนี้ 3,000 แล้วอันนี้ชิ้นสุดท้ายนะครับล่อไปเป็น 2,000 แล้วอะชิ้นสุดท้ายอะ
お前に任せてよかったよ。
นี่ไง 3,000 เพชร 3,000 เพชรมีให้เห็น แคปอีกรอบหนึ่ง มันจะออกยากขนาดนั้นเร็ววะ ไปครับชิ้นแรก คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นแผ่นเสียงนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย แล้วก็ชิ้นต่อมาก็เป็นในส่วนของกระเป๋านะครับ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ชิ้นต่อมาก็เป็นในส่วนของ ไม้เบสบอลไหม ไม่รู้เดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับแล้วก็ท่าทาง ท่าทางเดี๋ยวสวมใส่ไปก่อน แล้วก็ชุดนะครับ เฮ้ยมีแอนิเมชันด้วยเหรอ เสียงมันดังไหม เสียงอะไร เสียงน่าจะดังเดี๋ยวเสียงผมน่าจะเบาไปแน่นอน
大丈夫。
เสียงพูด
僕最強だから。
โอเค โอ้มีท่าทาง มีปกแบนเนอร์ อยากเห็นอันนี้ว่ะ ชีต การ์ดนี้พี่มีหลายชิ้นแล้วนะดูนะมันเปิดตามาโหโคตรเท่ ก็ไปใส่นะครับ ชุดนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปใส่ชุดนี้แล้วกัน แต่งตัว ชี้ติดตั้งทั้งชุด ติดตั้งมันมีชุดผู้ชายด้วยนะครับผมก็คือไม่ใช่ผู้ชายเดี๋ยวชุดเปิดหน้ากับปิดหน้า โอเคประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กระเป๋าก้อนนี้ แบนเนอร์โปรไฟล์นี่พี่มีอยู่ตอนนี้มี นี่หนึ่งโปเกมอนนี้ได้จาก คู่หูนะครับ นี่2 3 4 1 2 3 4 5 6 ชิ้นเอานี้ไปเลยแล้วกันอันนี้เท่ดีอ่ะ อันอื่นมันก็เฉยๆ เอ้ยไม่เฉยแหละสวยหมด โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ สกิลอาร์ฮุส ระยะประชิดอ๋อมีดพระไม่สวย แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะอ๋อท่าทาง แป๊บนึงนะครับขอดูท่าทางก่อน ท่าทางโกโจโลโล โกโจนี่ ทั้งหมดทั้งมวลพี่หมดไปกี่เพชรฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามนะผมพี่ก็ส่งให้ดูแล โคตรเท่เข้ากับสิงโตตัวนี้เลยวะ มาป่า นะครับผมประมาณนี้ลองไป สุ่มกันดูนะครับว่าหมดกี่เพชร ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับ